โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม วันนี้อยู่กับ MZTVCH นะฮะ ก็มาสอนเกี่ยวกับ Steam Guard นะครับ หลายคนเนี่ยใช้เทรดของ เวลาล็อกอินเนี่ยจะต้อง ใช้ Steam Guard ซึ่งเราก็ต้องควักโทรศัพท์ออกมาดูใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ บางทีเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์อยู่ใช่ไหม เราจะมาทำแบบว่าไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ แต่ว่ามี Steam Guard ให้ใช้กันนะฮะ อ่ะ ผมขออนุญาตล็อกอินก่อนแล้วกัน คือต้องมีโทรศัพท์ก่อนนะ แล้วเราก็มา กรอก Steam Guard แป๊บนึงนะ โอเค นี่ก็คือมันจะให้กรอกตอนแรกที่เราล็อกอินใช่ไหม ทีนี้สมมุติว่าเราไม่ได้มีโทรศัพท์ติดตัวอยู่ใช่ไหม โทรศัพท์แม่งใครยืมไปอยู่ก็ไม่รู้ อยู่ที่ใคร คนอื่นยืมไปโทรใช่ไหม ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ ว่า ไม่มีโทรศัพท์ แต่ว่าจะเข้า ใช้งาน Steam ยังไงนะฮะ ก็มากดตรงนี้ กดตรงคลิกที่ชื่อเรานะฮะ ขวาบน แล้วก็กดไปที่ รายละเอียดบัญชีตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตรงที่จัดการ Steam Guard ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรหัสสำรองนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดของผมให้ดู มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดรับรหัสสำรองไป ตรงนี้นะครับจะต้องกรอกSteam Guard ปัจจุบันที่กำลังแสดงอยู่ในมือถือของเรานะฮะ กรอกแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดสร้างรหัสใหม่เดี๋ยวนี้ ก็คือมันจะเป็นปึ๊บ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 อย่างนี้เลย เราสามารถที่จะ Copy แล้วก็ เอามาวางไว้ใน Notepad ได้นะครับ แล้วก็เซฟลงเครื่องเอาไว้ นั่นเอง แล้วก็คือแบบ ยังไงอะ สมมุติว่าเราล็อกเอาท์นะ แล้วไม่ได้มีโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ตัวใช่ไหม แล้วก็สามารถใช้แบบโค้ดสำรองตรงเนี้ยใช้แทนได้ อันนี้ ทำให้ดูฮะ นี่ พอมันถามขึ้นตรงนี้ เอ้า โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัวเรา แล้วก็มา Copy ตรงนี้เลย ปึ๊บ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆนะ สำหรับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ แบบว่า ไม่มีโทรศัพท์ติดตัวอย่างนี้ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ ทริค เล็กน้อยวิธีการใช้ Steam Guard แบบว่าไม่ต้องมีมือถือติดตัวอยู่นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็แฟนเพจ MZTVCH ก็เข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบ ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปวิดีโอของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งข้างๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชมครับผม